ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับในส่วนคลิปนี้ก็จะมาทำการสอนเล่นอีเวนต์ทุกคนหรือว่าสอนรับของฟรีนะครับสำหรับการแจกนักเตะฟรีนะทุกคนก็คือการเล่นอีเวนต์เพื่อรับของไอเทม change deal การเปิดนักเตะฟรีหนึ่งครั้งนะผมกำลังการรับชมในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับถึง หนึ่งแสน sub เมื่อไหร่ก็จะมีกิจกรรมแจก ไอ ดี กันอย่างแน่นอนทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเลยกันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคนก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าในส่วนของวันนี้นะครับมีแพ็คเพิ่มเข้ามาใหม่ถึงสองแพ็คเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คแรกคือเป็นแพ็คของเนย์มาร์ เจ อาร์ ทุกคนนำทัพโดยเนย์มาร์ เจ อาร์ เวอร์ชันของ Epic Big Time เอฟ ซี Barcelona นะครับต่อด้วยโรมาริโอและก็เอ็ดมิลสันนะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับต่อมาแพ็คที่สองคือแพ็คของ Player of the Week ที่มีการผสมผสานระหว่างแพ็คของ Player of the Week การ์ดเขียวและก็ Player of the Week ของ UEFA Champions League การ์ดม่วงนะทุกคนมีมาทั้งหมด สิบเก้า คนเลยด้วยกันนะครับประมาณนี้ทุกคนก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับจะมาทำการสอนเล่นอีเวนต์หรือว่ารับของฟรีเพื่อมาเปิดฟรีแพ็คนี้นั่นเองนะทุกคนก็คือแพ็คของ Player of the Week นั่นเองนะครับก็ทำยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมกันเลยแล้วกันนะทุกคนก่อนนี้เลยนะครับกดเข้าไปที่อีเวนต์นั้นแรกครับทุกคนแล้วก็จะขึ้นหน้าตามาประมาณนี้นะครับให้กดไปที่อีเวนต์อีกครั้งหนึ่งครับทุกคนจากนั้นก็นี่เลยนะครับกดไปที่ทัวร์อีเวนต์ของสเปนลีกนะครับจะมีการแจกฟรีไอเทม change deal หนึ่งอันนะทุกคนก็กดเข้ามาเลยนะครับรอสักครู่ครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ก่อนอื่นนะครับเรามาทำการดูของรางวัลกันก่อนเลยเลยกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนี่ทุกคนเมื่อเล่นครบ หนึ่งพัน point นะครับรับไป สามหมื่น จี พี ทุกคน สองพัน point ก็รับเพิ่มอีก สามหมื่น จี พี นะครับและเมื่อครบ สามพัน point รับฟรีทันทีไอเทม change deal การเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับและต่อมาคือรับเพิ่มอีก หกหมื่น จี พี ทุกคนปิดท้ายด้วยนี่เลยนะทุกคนเป็นการแจกฟรีไอเทมอัพเลเวลหรือว่า อี พี ที่โปรแกรมนะครับมาดูการตั้งค่ากันบ้างแล้วกันนะครับมันมีทั้งนี่ทุกคนแบบง่ายแบบยากนะคนก็คือมีทั้ง Amateur ทุกคน Regular นะครับ Professional ครับทุกคน Top Player Superstar และก็ Legend นะครับถ้าเราอยากได้แต้มเยอะๆนะคนหรือว่าอยากได้ point เยอะๆก็กดไปที่ Legend นะทุกคนและอันที่สองก็คือเลือกนะครับว่าจะให้บอทเล่นหรือเราจะเล่นเองนะครับประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับการตั้งค่าต่างๆนะทุกคนแล้วก็รอบนี้นะครับมันเป็นคิวของสเปนลีกหรือว่าลาลิก้าสเปนนะครับก็ให้เราใช้นักเตะของลาลิก้าสเปนนะครับมันก็จะได้แต้มเยอะนะครับเหมือนของผมนะทุกคน ใช้เป็น full เรอัลมาดริดแล้วก็สำรองเป็นนักเตะบาร์ซ่าไปเลยนะครับเพราะว่านักเตะจากลาลิกาสเปนนะครับมันก็จะได้ point เยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็มีใครใช้ full ทีมไหนกันบ้างหรือว่าใช้นักเตะคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับทีมของผมนะทุกคน ก็ไปเล่นให้ครบ point สามพัน point นะครับก็ต้องฟรีทันทีไอเทม Change Deal นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปคนผมขอข้ามไปตอนที่ผมเล่นเสร็จเลยแล้วกันนะครับ let's go โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเล่นเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้แต้มมาถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า แต้มเลยนะครับก็บรรลุครบ สามพัน point เลยนะครับก็มารับฟรีทันทีในส่วนของไอเทม Change Deal นะครับ มากดรับในส่วนของซองจดหมายอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนี่เลยนะครับ กดรับทั้งหมดไปเลยครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแจกฟรีไอเทม Change Deal หรือว่าการเคลียร์อีเวนต์ของการรับฟรีนะครับ จากนั้นก็มาทำการเปิดแพ็คกันเลยคนเข้ามาที่แพ็คนะทุกคนนี่เลยนะครับ Special Player List นะครับก็มีการเปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับนี่ครับคนก็มีใครเปิดฟรีได้ใครกันแล้วบ้างหรือว่ามีใครอยากได้นักเตะคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดฟรีได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับ มีมาทั้งหมดถึง สิบเก้า นักเตะเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week รอบนี้นะครับซึ่งนักเตะทั้งหมดนะครับมีไม้เปิดแล้วหนึ่งครั้งทั้งหมดเลยทุกคนก็รอบนี้นะครับวนกลับไม้เปิดอีกหนึ่งครั้งนี่นะครับ ก็มาดูแล้วกันนะครับว่าผมจะเปิดฟรีครั้งนี้ได้ใครนะทุกคนมาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ระหว่างนี้ทุกคนลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับว่าการเปิดฟรีของทุกคนนะครับเปิดฟรีได้ใครกันบ้างหรือเปิดได้เกลือหรือได้ตัวที่ต้องการกันบ้างหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วของผมโอ้โหสี่ดาวครับทุกคนเรียบร้อยเลยครับ เป็นใครเอ่ยหมายเลขสามสิบทุกคนน่าจะเป็นฟิล์มปองนะทุกคนจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับการเปิดฟรีของผมนะทุกคน เป็นจูเนียร์ฟิมปองจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งขวาหรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับการเปิดฟรีของผมหรือว่าการเคลียร์อีเวนต์เพื่อรับไอเทม Change Deal มาเปิดนักเตะฟรีนะครับ ก็ทุกคนเปิดฟรีได้ใครกันบ้างหรืออยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.